8 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 2 ปีเถาะจุลศักราช 1385 คริสตศักราช 2024 เพิ่นบอกว่าสำหรับการประกอบการมงคลประคนย่อยนี่ได้ ถอยรถใหม่ออกจากเต็นท์ออกจากอู่ออกจากโชว์รูมได้เป็นบางเวลาเช่นกัน สำหรับวันนี้ การเข้าร่วมทีมร่วมมือสร้างกิจกรรมหรือเดินทางไกล ดีนะครับ สำหรับผู้ที่จะไปร่วมกิจกรรม สำหรับช่วงเวลาดีๆมีน้ำกัน2ช่วงเวลาคือ2ช่วงเวลาที่ 8:49 น.ถึงเวลา 10 นาฬิกาและอีกเวลาหนึ่งคือเวลา 10:49 น.ถึงเวลา 12:40 น.สีที่เป็นมงคลคือสีแดงสีแสดสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับวันนี้วันสีประจำวันก็คือสีส้มสีแสดนะครับสีที่เป็นประจำวันพฤหัสนะครับสำหรับสีโชคคือสีน้ำเงินสีดำ ทิศที่ให้โชคลาภค้าขายง่ายมือหรือว่าจะไปเชียงโชคดวงชะตาไปทางทิศใต้นะครับวันนี้เป็นวันขานถูกโฉลกกับคนปีกุลปีมะเมียปีจอขัดแย้งกับคนปีวอกปีมะเสงคนปีวอกอย่าโต้แย้งกับผู้ที่เหนือกว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่เอื้อประโยชน์ให้กับคนอื่นสำหรับเด็กที่เกิดในวันนี้จิตใจดีกตัญญูรู้คุณคนปัญญาดีหาเงินเก่งเติบใหญ่จะได้เป็นที่พึ่งของครอบครัวนะครับ